พี่เอิญคะในยุคของยาเสพติดในสมัยนั้นแปลว่ามันนานมากแล้วแหละมันมีไหมพวกฆ่าตัดตอนหรือว่าแบบถ้าไม่ให้สาวถึงเราอ่ะ
ครับ มี ในผมก็ทันยุคนั้นปี46 2546ยุคที่ยาบ้าแพง ผลพวงจากการกวาดล้างครั้งนั้นแหละการฆ่าตัดตอนครั้งนั้นแหละยาบ้าแพงไปถึงราคาเม็ดละ300 บาท300 บาทในยุคนั้นนี่ไม่ได้หมายความว่าขายไม่ได้นะหมายความว่าต้องแย่งกันซื้อด้วยให้ลง detail นึง ไทเกอร์บล็อกแตกถ้าคนยุคนั้นจะรู้ถ้าสายนี้เขาจะรู้ยุคไทเกอร์บล็อกแตกยุคนั้นยาหายากและแพงใครมีก็ รวยหน่อย ยุคนั้นน่ะเป็นเขาเรียกว่ายุคฆ่าตัดตอนใช่ไหมคือรัฐบาลประกาศสงครามยาเสพติดก็หน้าที่ก็คือว่าเขาให้ตำรวจวิสามัญได้ถูกไหมตำรวจสามารถวิสามัญคนที่ขายยาได้ทุกวันหน้าหนังสือพิมพ์ยุคนั้นแทบทุกวันจะมีที่ลงหน้าหนังสือพิมพ์หน้าหนึ่งก็คือจะมีคนถูกยิงเสียชีวิตที่มือหนึ่งถือปืนที่มือหนึ่งถือยาจะเป็นอย่างเงี้ยบ่อยๆผมถามว่าความเป็นจริงอ่ะมันไม่มีใครหรอกมายืนถือปืนถือยาแล้วเดินขายยาเงี้ยไอ้กูขายยาเว้ยขายว่าตำรวจมา
กูตาย
มันไม่มีหรอกเขาถึงเป็นที่มาของการฆ่าตัดตอนอย่างสมมติว่ามันหลักการง่ายคือว่าสมมติผมเป็นหัวจ่ายไอ้นี่เป็นลูกน้องผมแล้วเขากวาดล้างอย่างนี้แล้วถ้าไอ้นี่เกมเมื่อไหร่ถึงผมแน่ฉะนั้นเนี่ยผมก็ยืมมือตำรวจหรือไม่ก็เล่นกันเองก็คือว่าโซโล่กันไว้คือให้มันตายไม่งั้นถึงเราแน่ก็เป็นที่มาของการฆ่าตัดตอนในยุคนั้นผมก็ทันยุคนั้น
เพื่อไม่ให้สาวถึงเรา
ทัน ไม่ถึงเราเนี่ยเขาเรียกการฆ่าตัดตอนในยุคนั้น
แล้วตอนที่พี่เอิญทันพี่เอิญระแวงไหมว่าวันหนึ่งมันจะเป็นเราหรือเปล่า
ถามว่าระแวงไหมระแวงมากเพราะยุคนั้น ย้อนกลับไปเมื่อปี46ผมจำได้ผมอยู่ตรงเนี้ยแถวนี้แหละ สร้างปัญหาให้กับสังคมในยุคนั้นน่ะพอสมควรในยุคนั้นนะเพราะผมเป็นคนขายยาในยุคนั้นจะมีผมกับพี่ผมถูก น่าจะเป็นชาวบ้านหรือมั้งแถวนี้แหละย่านนี้แหละเขาร้องเรียนเลยนะร้องเรียนไปที่หนังสือพิมพ์ไทยรัฐในยุคนั้นตอนนั้นจะมีคอลัมน์แวดวงรอบกรุงในคอลัมน์นั้นเนี่ยมันมีเรื่องราวของผมลงอยู่ในนั้นว่าอยากให้เจ้าหน้าที่ท้องที่เนี่ยมาดูแลไอ้สองคนนี้ด่วนเลยมาดูไอ้สองคนนี้ด่วนเลยชื่อนายเอิญกับนางนี่ ขายยาบ้ากันอย่างเดียวฟ้าท้ากฎหมายนะซอยนี้ตำบลนี้นี่ให้ผู้กำกับนี่มาดูแลด่วนเลยไปลงอย่างนั้นเนี่ยผมกลัวมากเลยนะเพราะยุคนั้นเขาฆ่าตัดตอนกันอยู่ยุคนั้นเขาวิสามัญกันอยู่พี่ผมโดนไปก่อนผมก็หนีเลิกต้องเลิกตอนนั้นต้องพักต้องเลิกอยู่พักหนึ่งคือกลัว